สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับป้าอ้อยนทีทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าอ้อยจะมาขยายพันธุ์ ต้นสาริกาลิ้นทองนะคะ สาริกาลิ้นทองนี่จะมีอยู่สองแบบนะคะ มีสีทองกับสี เงินนะคะ อันนี้จะเป็นสาริกาลิ้นทองสีทองนะคะ ก็จะเป็นสีทองทองเห็นไหมคะเหลืองๆด้านหนึ่งเนาะ มันจะมีต้นอยู่ต้นหนึ่งนะคะปลูกไว้ โดนแล้วนะคะ ของน้องเขา ปลูกแล้วก็บ่มีผู้ใดดูแลนะคะ จนมันแก่จนมัน หยีกแตกกิ่งก้านสาขาเต็มนะคะ ก็เลยป้าอ้อยก็เลยเอามาขยายพันธุ์มาตัดแต่งกิ่งต้น ฐานเดิมนะเป็นต้น ที่มันอายุเยอะแล้วนะคะ อยู่ในกระถางนะคะมีแต่รากออกมาเต็มอยู่ ก็เลยเอาออกมาตัดโดยการเลือกนะคะ ตัดกิ่งออกไปเลย แล้วก็เลือกเอากิ่งที่ สมบูรณ์กิ่งที่บ่แก่เกินไปเนาะ แล้วก็บ่อ่อนเกินไปนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาจะเป็น ต้นไม้มงคลที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ ขนาดมีแต่ใบซื่อๆเนี่ยบ่ต้องมีกิ่งนะคะ เสียบลงไปในดิน ดินปลูกดินชำเนี่ยก็ติดนะคะก็ติดง่ายๆเลยเนาะแต่พอดีอันนี้กิ่งมันเยอะนะคะ กิ่งเยอะมากก็เลยว่า เอามาแช่ อันนี้จะแช่ใส่น้ำยาเร่งรากนะคะ อันนี้ ตัดแต่งออกเลาะใบออกให้เหลืออยู่สักกิ่งละ3ใบ2ใบ นะคะ เสียดายนะคะ ก็เลยเอามา ในกิ่งประมาณนี้ก็ถือว่ากิ่งใหญ่นะคะ เสียดายเลยบ่อยากตัดสั้นป้าอ้อยก็เลยใส่ยาวๆนะคะ พอเขาแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จแล้วเรามาเตรียมกระถางนะคะ กระถางก็ใส่ดินปลูกดินชำนะคะ ดินดำด้วยนะ ผสมกับ มะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับกับมะพร้าวขุยมะพร้าว อันนี้คือขุยเนาะ ผสมทั้งเปลือกมะพร้าวสับน้ำ กับดินนะคะป้าอ้อยจะใช้3ชนิดเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันหน่อยนึง แต่เอาดินดำนั้นไว้ข้างล่างนั่นแหละ เพราะว่ารากเขาจะมักอยู่กับขุยมะพร้าวมากกว่า จะ ขยายพันธุ์ออก แตก รากฝอยออกได้เร็ว ขยายได้เร็วนะคะ เมื่อเรารดน้ำแล้วนะคะ เอากิ่งที่เรา แช่น้ำยาเร่งรากเนี่ยเราก็แช่ไว้สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าเป็นน้ำยาเร่งรากแบบเข้มข้น ก็เสียบลงไป เสียบเสร็จแล้วเรากดให้แน่นนะคะ กดดินลงนะคะ กดดินกับไอ้ กิ่งที่เฮาเสียบ ง่ายๆเสียบเข้าไปแล้วเราก็กดให้แน่น บ่ให้เขาโยกบ่ให้กิ่งเขา โยกหรือหลุดนะคะ เวลาเฮา ผูกถุงแล้วเขาจะหลุดออกมานะคะ แล้วก็รดน้ำอีกสัก ครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราเฮาสินำมา ใส่ถุงพลาสติกนะคะ พอเฮาจะมากดให้แน่นแล้วนะคะ ใส่ถุง ห่อเลยค่ะ ห่อแล้วก็มัด เอายอดเอาใบเอากิ่งเขาเนี่ย ลบเข้าไปอยู่ด้านในนะคะเฮาจะทำการปักชำวิธีนี้นะคะ เราจะต้องใส่ถุงพลาสติก มัดไว้นะคะเฮาจะรดน้ำเทื่อเดียวนะคะรดเมื่อกี้นะคะ ให้เสร็จแล้วบ่มีการรดอีกนะคะ เราจะเก็บ ให้แน่นเอาถ้ามัน หลวมๆแบบนี้แล้วก็เอาอะไรมาเย็บนะคะ แล้วก็จะหาอะไรมาเย็บเพื่อไม่ให้อากาศเข้านั่นเองเนาะ เพื่อให้เขาคลายน้ำนั่นเองนะคะ อันนี้มื้อนี้ได้เยอะหลายกระถางเลยนะคะ หากระถางซื้อกระถางบ่ทันเลยค่ะ กระถางรุ่นนี้ ซื้อมาใส่ได้เยอะนะคะ ว่างๆก็นั่งปักชำค่ะเฮ็ดให้เฮาเพลิดเพลินฝึกสมาธินะคะเฮ็ดให้เฮาบ่ฟุ้งซ่าน การชำต้นไม้ก็เป็นการรีแลกซ์อย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้เราเสร็จแล้วเราก็มัดได้หลายถุงค่ะของป้าอ้อยก็ได้เยอะเลยหลายถุง ตั้งวางอยู่ในแมนเบิร์ดนะคะข้างหลัง พอรดน้ำมัด เอาถุงพลาสติกปิดให้สนิทมัดปาก ไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปวาง ในที่ร่มนะคะ ให้ประมาณสัก 3-4 สัปดาห์ อันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดเนี่ยเขามาเปิดเบิงเนาะ ว่าเขาเป็นจังได นะคะ นี่เขาคายน้ำนะคะ ให้จะเปียกเห็นไหมคะมีน้ำเป็นหยดหยดหยด เพราะว่าเราจะไม่รดน้ำเลย นะคะมาเขามาเบิงดูว่ามันสิมีนอมีตาแตกบอ นี่นะคะเขาจะแตกออกมาใหม่นะคะ ตรงที่สี่เบิงเนี่ยเนาะ เนี่ยเขาจะแตกออกมาใหม่ นะคะ ข้างบนก็แตกข้างๆก็จะเป็นตา อันนี้เป็นวิธีการ เพาะชำ ขยายพันธุ์ กิ่งไม้ พันธุ์ไม้หลายๆชนิดนะคะ แทบทุกชนิดแต่เป็นพืชแบบเดียวกัน สามารถ ขยายพันธุ์ได้ในลักษณะนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ดูตาเขาแตกออกมานะคะ ยอดแตกออกมา เราก็จะนำไปปลูกได้นะคะ ให้เขาอยู่ในกระถางให้เขารากออกยาวๆ เราก็ตอนนี้เขาจะปลูกเป็นปกติแล้วนะคะเขาจึงจะนำไปลงดินนะคะ ปล่อยให้เขาอยู่ในกระถางก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นการวิธีปักชำ กิ่งสาลิกาลิ้นทองนะคะ ต้นเฮามีต้นแม่พันธุ์แล้วนะคะเฮาชำเฮาขยายพันธุ์เอาไว้ปลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาไปซื้อเขา ต้นเล็กๆนะใส่กระถางเล็กๆ ขนาด 5-6 นิ้วเนี่ย ต้นละ 100 นะคะ 100 ขึ้น ใหญ่ขึ้นยิ่งแพง ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า